สวัสดีครับผม มาพบกับผมที่ช่องแมงดานาอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะ มาทำการดัดมะขามนะครับ ไม่รู้ว่าทรงอะไรเหมือนกันนะครับ เนี่ย นี่ดัดไว้ หลายเดือนแล้วครับเนี่ย ตรงนี้ แต่ตัดยอดแล้วมันก็แตกไป ยาวประมาณเกือบเกือบหนึ่งเมตรนะครับ เนี่ยให้ดูนะครับ เนี่ย นี่ครับ ยาวประมาณหนึ่งเมตรนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ยาวประมาณหนึ่งเมตร ก็จะดัดไป ตามใจเรานะครับ อันนี้ดัดไว้แล้วนะครับนี่ นี่ครับ ที่ ผมมัดไว้เนี่ยทั้งหมดสี่สิบหกเปาะนะครับเนี่ยเนี่ยมัดมัด นี่ครับมัดไว้ สี่สิบหกเปาะนะครับ ใช้เวลา เกือบชั่วโมงนะครับเนี่ยที่มัดนั่งมัดนี่ครับเนี่ยมัดเสร็จแล้วนะครับ นะครับ ก็จะมาทำการดัดแล้วนะครับ เอาทรงอะไรก็ว่ากันไป เขามีทรงตกกระถางทรงเอ็น ชายทรงอะไร แต่ของผมไม่เหมือนเขานะครับ ไม่รู้ว่าทรงอะไรเหมือนกันนะครับเนี่ย ของผมไม่รู้ว่าทรงอะไรครับ ใช้ ทรงมั่วๆนะครับ มั่วเลยครับทรงมั่ว เดี๋ยวค่อยแต่งอีกทีให้กลมนะครับ ทรงมั่วๆนะครับ ท่อวิ่งหนีนะครับท่อวิ่งหนี นี่ครับ นี่ครับ ตัดไปตามใจเรานะครับ เอาละครับ อันนี้สี่เกลียวนะครับ โอ้ยจะร่วงนี่ครับ อันนี้ทำสี่เกลียวครับสามเกลียวนะครับหนึ่งสองสามนะครับนี่ หนึ่ง สองสามเกลียว แล้วก็มาย้อน ท่อยาวไปหน่อยนะครับ เอาเว้นระยะไว้หน่อย ครับทุลักทุเลครับ ทุลักทุเลแล้วครับ อันนี้เขามีกิ่งตรงนี้นะครับเอาเกลียวเดียวครับอันนี้ ตรงนี้ทำเกลียวเดียวครับ มีกิ่ง ตรงนี้มีกิ่งแล้ว แต่ตรงนี้ไม่มีกิ่งก็จะไปอีกสักสองเกลียวแต่มีกิ่งครับตรงนี้มีกิ่ง นี้มาย้อนย้อนอีก เอาเกลียวเดียวเหมือนกันครับทางนี้ก็เอาเกลียวเดียวนะครับ เพราะว่าเขามีกิ่งแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวค่อยแต่งหาหน้า นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับเนี่ยเสร็จแล้ว ครับ เดี๋ยวค่อยมาแต่งอีกทีว่าจะหันไปยังไง นี่ครับ ลำต้นแตกเลยครับตรงนี้ เปลือกแตกเลยครับ อืม เปลือกแตกนะครับตัดหน่อย อืม ไม่เป็นไรครับเป็นแผลหน่อยหนึ่ง นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ ทรงมั่วๆนะครับไม่มีทรง ไม่มีทรงอะไรนะครับเขาเรียกว่าทรงมั่วๆนะครับของผม ของเขาจะมีทรงตกกระถางทรงเอ็นทรายทรงลู่ลม มีหลายทรงนะครับแต่ของผมทรงมั่วๆนะครับ ทรงตามใจฉันครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืม ซับสไครบ์ไว้ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไปนะครับ อะไรทำแล้วมีความสุขทำไปนะครับ ผมก็อยู่ก็ เนี่ยตัวนี้ผมนั่งเป็นชั่วโมงนะครับ กว่าจะได้เนี่ยเนี่ยนะ มัดเนี่ยสี่สิบหกเปาะนะครับ นั่งมัดกว่าจะได้กว่าจะเสร็จนี่ครับ อะไรทำแล้วมีความสุขทำไปเลยครับ ทำแล้วไม่ทำให้ใครเดือดร้อนทำไปเลยครับ เอาฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ทรงมั่วๆนะครับ ทรงนี้นี่ครับ ทรงมั่วๆนะครับ วันนี้ก็ต้องขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม